อยู่บ้านเฮาลูกหลานามันแล้ง ฝนบ่ตกดินก็แห้งแล้งอีหลี นั่งคอยฝนเช้าจนเย็นบ่เห็นมี โพดอีหลีตัวลูกหลาบ้านนาเฮา ข้าวก็พอมีขายได้ใช้หนี้ สังกะสีที่ลูกเห็นก็เช่นเก่า เถียงนาหลังสุดท้ายปลายนาเฮา กะเงียบเหงาคือกับคนทนเฮ็ดนา ลูกคือสิสบายทั้งกายจิต แม่ก็อิดเหนื่อยอ่อนนอนกะล้า พ่อของเจ้าก็เร่งรุดไถคุดนา รอแต่วันหว่านกล้าให้นางาม นี่เป็นเป็นเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมวิถีชีวิตที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่ความรู้สึกของแม่เขียนได้เป็นหรอครับ แต่ผมเขียนถึงลูกชายเป็นการเตือนใจที่บอกว่าคุณค่านะครับ คุณค่าของวรรณคดีวรรณกรรมมันจะเตือนใจพวกเรา แล้วทำยังไงจะให้วรรณกรรมหรือว่าสิ่งเหล่านี้วรรณคดีที่เราได้ได้สอนโดยเฉพาะอาจารย์ภาษาไทยนะครับ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทย้ายขาดสิ่งของต้องประสงค์มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงยาใจลงให้มากจะยากนาน สิ่งเหล่านี้ครับเราจะไปสอนเด็กๆทุกวันนี้ให้เขาเกิดความรักผมได้คุยกับท่านอาจารย์นะครับ อาจารย์ของเราเนี่ยผู้ชายปอเอกนะครับ อาจารย์อาจารย์สอนภาษาไทยเนี่ย ผมว่าคุณค่าที่จะเกิดขึ้นจริงๆนะเราสามารถทำได้ สมมติว่าให้เด็กสมมติว่ามีเด็กยี่สิบคนในห้อง ให้มันเลือกวันวรรคทองของวรรณคดี มาคนละหนึ่งวรรคแล้วก็ตลอดเทอมเนี่ยให้มันทำงาน